สองสาม
สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับมาลิกแล้วนะคะ วันนี้มาลิจะพานะคะ ทุกคนมารีวิวนะคะ Ford Ranger นะคะ XLT นะคะ ตัวด้านหลังของมาลินะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดเนาะ แล้วก็ 160 แรงม้า 385 แรงบิดนะคะ ตัวนี้นะคะราคาเกียร์ออโต้อยู่ที่ 900,000 กับอีก 2,000 บาทนะคะ แล้วก็เกียร์ธรรมดา 857,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า XLT นะคะ ตัวด้านหลังของมาลินี้นะคะ แต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างเนาะตัวนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ด้านหน้าของเราจะใส่เป็น ตะแกรงโลโก้เนาะเป็นตะแกรงโลโก้ Ford นะคะ ตัวอักษรใหญ่ตัวนี้ FORD นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ใส่เป็นที่ครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ สกู๊ป ด้านบนติดเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ป เอาแบบติดทับไปกับบนฝากระโปรงเนาะตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ แล้วก็ด้านข้างอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้ของ XLT นะคะรุ่น XLT เราจะมีไฟตัดหมอกให้ลูกค้าอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวตากล้องแพนมาด้านหน้าอีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ ถ้ารุ่นล่างลงไปกว่านี้จะไม่มีแล้วนะคะ จะเป็นรุ่น XLT ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ด้านข้างของเราก็ใส่เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วให้กับลูกค้านะคะ เป็นซุ้มล้อแบบปักหมุดนะคะ ตัวนี้เป็นหมุดที่ไม่ได้ปักเข้ากับตัวรถนะ เป็นหมุดหลอกแล้วก็ แม็กและยางตัวนี้เป็นยางของแฮนด์กุ๊กนะคะ เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ตัวนี้เป็นแม็ก 6 ก้านนะคะ สวยมากๆเลยยางใหญ่นะคะ เพราะว่าล้อเดิมๆของเจ้า XLT อ่ะมันจะเป็น ขอบ 17 แต่อันนี้เปลี่ยนเป็นขอบ 16 แล้วก็ใส่เป็นยางใหญ่เพื่อให้ล้อดูใหญ่แล้วก็รถดูใหญ่ขึ้นมานะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้ บันไดข้างตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลเลยตัวนี้นะคะ เพราะว่ารถของเราเป็นรถยกสูงเนาะก็จะต้องมีบันไดข้างให้เพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลงรถนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราใส่เบ้ารองมือจับให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นรอยกันรอยขีดข่วนนะคะ และด้านบนก็ใส่คิ้วกันสาดให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ราวหลังคาเนาะราวหลังคาตัวนี้ไม่ใช่ติดกับตัวรถมาอยู่แล้วนะ เป็นติดอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปให้กับลูกค้านะคะ นี่นะคะ เป็นกาวสองหน้าติดเข้าไปนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้งานได้จริงนะคะ ติดเพื่อความสวยงามเนาะตัวนี้ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ใส่ข้อฝาถังน้ำมันให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ ติดเพิ่มเติมก็คือ roll bar นะคะ roll bar เหล็กของ Outlander เนอะใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงและทนทานนะคะ แล้วก็กระบะเรานะคะนี่ด้านหลังของกระบะเรานะคะ เป็นกระบะแบบตอนลึกเนาะสามารถบรรทุกของได้ถึง 1.3 ตันเลยนะคะ เพราะว่าของเราเป็นแชสซีชิ้นเดียวนะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็ด้านหลังมาพร้อมกับที่ครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็ไฟท้ายขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ ครอบไปมันก็ไม่ได้บังไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เพราะว่าไฟท้ายของเราใหญ่จริง ๆ แล้วก็ด้านหลังของเราก็ใส่เป็นเบ้ารองมือจับแบบปลายดาบให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะกันชนด้านหลังของเรานะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ ระยะถอยจอดเนาะแล้วก็ ไฟส่องป้ายทะเบียนด้านข้างนะคะ ตัวนี้ด้านบนของเราเราจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ roll bar อาจจะบังนิดนึงเนาะตัวนี้แต่เรามีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้านหลัง เวลาขับรถตอนคืนแล้วเบรกนะคะ ตัวนี้จะเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สำหรับภายในนะคะของเจ้า XLT นะคะนี้มาลิพูดทุกคลิปเลยนะคะ ว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังมาอยู่แล้วนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทาเนาะตัวนี้เป็นเบาะหนังแบบพรีเมียมนะคะ แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าของเรานะคะ ที่เบาสบายนะคะ ขับสบายขับเหมือนขับรถเก๋งเลยค่ะ ตัวนี้เบาสบายจริงๆนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นบนพวงมาลัย แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะคะ บนพวงมาลัยนะคะ วางสายรับสายเปิดเพลงรันเพลงก็ได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ไฟหน้ารถอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ ปรับแสงอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายของคนขับนะคะ ของผู้ขับขี่นะคะเขา รองรับมาจริงๆนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วเนาะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะ จะเล่น จะดูแผนที่ก็ได้นะคะ แต่ต้องเสียบสายเสียบโทรศัพท์กับตัวรถเนาะมันถึงจะขึ้น ระบบนำทางนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นแอร์ ตรงนี้สามารถปรับแอร์นะคะ เป็นคอนโซลด้านหน้านะคะ แล้วก็มีที่เสียบสาย USB ตรงนี้ด้านล่างแล้วก็ตรงนี้นะคะ 12 โวลต์ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมมาติดกล้องหน้าให้กับลูกค้าเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ ด้านบนของเราตรงนี้นะคะ ที่ใส่แว่นเนาะแล้วก็ ไฟนะคะ ไฟด้านหน้ารถนะคะ ที่เก็บของต่างๆนะคะ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านหน้านิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถนะคะ XLT นะคะ จะแต่งเดิมๆก็ได้นะคะ จะแต่งแบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมาลิได้นะคะเดี๋ยวมาลิจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับมาลิด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ